หย่ากันแล้วยังอยู่บ้านเดียวกันต่างคนต่างอยู่มันคือกรรมอะไรคะไม่รู้นะเราไม่ต้องไปสนใจว่ามันคือกรรมอะไรแต่ให้รู้ไว้นั่นคือกรรมคุณนะเป็นพฤติกรรมหรือเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่จะสร้างกรรมอ่ะกรรมมันเกิดจากการกระทำของตัวคุณเอง มันจะกรรมในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีมันเรียกว่ากรรม นะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ซอกที่พึ่งที่อาศัยมีกรรมเป็นที่อาศัย นะทุกอย่างเกิดจากกรรมเกิดจากพฤติกรรมเกิดจากเหตุปัจจัยเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอยู่บ้านเดียวกันหย่ากันแล้วแต่ยังต้องจมอยู่ด้วยกันไม่สามารถหนีกันพ้นได้นั่นแหละเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะทำให้เราเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจลำบากใจอยู่ตลอดเวลานี้เรียกเจ้ากรรมนายเวร นะเจ้ากรรมนายเวรนะก่อกลุ่มรัดนะเกิดจากตามองเห็นด้วยตานี่แหละเป็นตาเนื้อเลยนี่แหละนะเห็นกันชัดๆเห็นกันอย่างเจาะจงเห็นกันอย่างจริงจังนะทำร้ายจิตใจกันแม้บางทีอยู่ด้วยกันไม่ได้พูดคุยไม่ได้เจรจาไม่ได้สนทนากันแต่เกิดความทุกข์ใจลำบากใจขึ้นเหมือนกันเกิดความห่อเหี่ยวใจเหมือนกัน เนี่ยเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปตามดูหรอกว่าเกิดจากกรรมอะไรเราตามแก้ในปัจจุบันดีกว่าไปวิ่งตามแก้ของเก่าว่าแก้ให้ตายก็แก้ไม่ได้แก้ให้ตายก็แก้ไม่จบ เราจะไปตามดูตามแก้ของที่มันเกิดขึ้นไปแล้วทำไมเพราะมันแก้ไม่ได้เราต้องตามดูตามแก้ปัจจุบันเหตุปัจจุบันนี้สิปัจจุบันนี้จะแก้ยังไงเนี่ยวิธีการเดียวที่จะดับความอกุศลที่เกิดขึ้นในใจเราคืออะไรบริกรรมเข้าไปสิภาวนาเข้าไปสิบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ บริกรรมไปตัดความคิดออกสิ นะเห็นหน้ามันใช่ไหมแล้วเกิดความทุกข์ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนจิตใจเราเป็นความเมตตาสงสารแผ่เมตตาให้มันไปเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไม่เป็นไรเราขอสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันสร้างบุญสร้างกุศลก่อขึ้นในใจเรานี่แหละในปัจจุบันนี้แหละให้ดีที่สุด นี้แหละนะจะเป็นตัวดับเหตุดับปัจจัยดับเวรดับกรรมในปัจจุบันนี้ให้ได้เนี่ยสร้างกุศลในใจเกิดขึ้นแล้วเราจะสบายใจขึ้นใครจะอยู่กับเราใครจะมาใครจะไปเราจะไม่ข้องเกี่ยวเราจะไม่สนใจ นะเราจะสามารถอยู่ได้เป็นปกติของเรานะเพราะเราปล่อยวางเราวางเฉยได้แล้วนั่นแหละมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติโดยไม่ต้องสนใจกับเหตุปัจจัยพวกนี้ นะไม่ต้องไปตั้งวางตามดูหรอกวิ่งดูกรรมเก่าไปดูทำไมอ่ะไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะต้องไปรู้เพราะของเก่ามันแก้ไม่ได้เราต้องทำของปัจจุบันให้ดี นะ เราสามารถนิพพานได้โดยไม่ต้องบวชไหมคะได้สิทำไมจะไม่ได้นะสมัยพุทธกาลก็นิพพานกันเยอะแยะ นะไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้นะแต่เมื่อปรินิพพานแล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะเมื่อเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลเรียกพระอรหันต์แน่นอนแล้วเนี่ยอันนี้ต้องบวชแน่นอน นะถึงเวลามันเป็นฐานะที่เป็นไปเองของมันโดยอัตโนมัติคุณจะอยากบวชเองโดยอัตโนมัตินะจะโกนหัวบวชชีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตในทางโลกแบบนี้ได้ นะมันจะตัดสินใจเข้าเองไม่ต้องรอถึงพระอรหันต์หรอกนะแค่เป็นสกิทาคามีหรืออนาคามีก็ไปแล้วมันจะตัดสินใจเองไปโดยปริยายมันจะเป็นไปตามอัตโนมัติตามระบบกลไกธรรมชาติของมันเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องซีเรียสเอาแค่โสดาบันก่อนนะโสดาบันเนี่ยเรายังใช้ชีวิตในโลกได้อยู่ตามปกติ นะสามารถใช้ได้ตามปกติเราตั้งจิตจำนงว่าเราจะนิพพานแต่เราเอาโสดาบันเป็นบาทฐานก่อนเมื่อได้โสดาบันแล้วคุณจะพิจารณาตัดสินใจทุกอย่างได้เองคุณจะขาดความสงสัยทั้งหมดแล้วจะไม่มีความสงสัยทุกอย่างเหลือแล้วนะวิจิกิจฉาไม่เหลือแล้วขาดหมดความสงสัยไม่เหลือไม่ต้องถามอะไรใครอีกแล้วมันจบมันสิ้นแล้วมันสิ้นสงสัยแล้ว อาจารย์สิ่งของที่เราบูชามาเราคิดว่าไม่ดีเราเอาไปไว้ที่วัดได้ไหมคะได้แล้วแต่เราวันนี้ตัดสินใจได้เลย คนที่พูดให้คนอื่นทะเลาะกันจะรับกรรมแบบไหนคะไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเขาจะรับกรรมแบบไหนแต่เราพิจารณาที่ตัวเราเองเราอย่าเป็นเหตุในการทะเลาะของใครแล้วกันเราอย่าไปยุแยงตะแคงรั่วนะให้ใครทะเลาะกันก็แล้วกันเราเอาแค่นี้แล้วพอเราไม่ต้องไปอยากรู้นะว่ากรรมของคนอื่นจะรับผลวิบากยังไงแค่กรรมตัวเราเองก็มีมากพอแล้วเราพิจารณาที่ตัวเราเองก่อนว่าเราทำกรรมเรื่องนี้เราจะได้รับอะไรเราจะได้รับกรรมอะไรในต่อไปในข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราต้อง ระงับเหตุของตัวเองก่อน ทุกวันนี้เราสามารถระงับเหตุในการก่อกรรมให้กับบุคคลอื่นได้แล้วหรือยังเราระงับเหตุจากการเบียดเบียนชาวบ้านได้แล้วหรือยัง เราสามารถควบคุมให้ตัวเองสามารถรักษาศีลห้าได้แล้วหรือยังก่อนที่เราจะเที่ยวไปดูว่าคนนี้ทำแบบนี้จะได้รับกรรมแบบไหนเราจะไปดูทำไมคนอื่นดูที่ตัวเองสิพิจารณาที่ตัวเองก่อนนะไปเที่ยวดูเรื่องชาวบ้านทำไมของตัวเองยังทำได้ไม่ดีเลยนะเอาตัวเองเป็นหลักเป็นตัวยึดนะถ้าเราไปเที่ยวดูคนอื่นเดี๋ยวเราจะกลายไปสร้างวิบากกรรมกับเขาเพราะอะไรเพราะเมื่อมันเป็นไปตามที่เราคิดหรือเป็นไปตามที่เรารู้ว่าเขารับวิบากกรรมแบบนี้สมควรแล้วเราก็ไปสมน้ำหน้าเขา พอเวลาไปสมน้ำหน้าเขาไปสะใจในสิ่งนั้นเกิดอะไรขึ้นอกุศลจิตเกิดขึ้น อกุศลเกิดขึ้นในใจเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยสะสมมากสะสมบ่อย เป็นไปเพื่อทุคติวินิบาตสัตว์นรก เพราะอะไรล่ะเพราะเรากำลังเกิดความแข็งกระด้างในใจเพราะเราเกิดอกุศลขึ้นในขณะนั้นเราไม่คิดจะดับอกุศลลงเลยเหรอ คิดจะสร้างอกุศลต่อไปอย่างนั้นเหรอเพราะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจที่คนอื่นเอาที่ตัวเองเป็นหลักดูหัวใจตัวเองนะดูหัวใจตัวเองเป็นหลัก อยากถามอาจารย์ว่าการนั่งสมาธิทำไมต้องนั่ง ขัดสมาธิขวา